สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด อึ้งอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตถีบหายตบหายแค่ครั้งเดียวกระดูกทับเส้นดีขึ้นแห่รักษา 2,000 คนเป็นเรื่องที่สังคมออนไลน์ตั้งคำถามกับการกระทำเป็นจำนวนมากเมื่อเพจเรสเก้าโพสต์คลิปอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตรักษาผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกด้วยการให้นอนคว่ำและเดินถีบผู้ป่วยแต่ละคนโดยในคลิปผู้ถ่ายบรรยายว่าที่นอนอยู่นี่มีอาการกระดูกทับเส้นทั้งหมดไม่ต้องใช้เวลานานแค่ให้อาจารย์ถีบแล้วลุกขึ้นมาเลยแล้วทดสอบเลยว่าเบาขึ้นไหมดีขึ้นไหมซึ่งมีคนยกมือตอบว่าโดนถีบแล้วอาจารย์ดีขึ้นเบาขึ้นต่อมาเพจฝ่ามือพลังจิตอาจารย์เอกโพสต์คลิปรักษาชาวบ้านด้วยการตบพร้อมเขียนข้อความระบุว่าคนป่วย 2,000 กว่าคนตบตบให้หายถีบถีบหายโดยในคลิปอาจารย์เอกเดินรักษาผู้ป่วยด้วยการตบที่บริเวณไหล่ทั้งนี้มีผู้คนเข้ามาตั้งคำถามจำนวนมากว่าการรักษาในลักษณะดังกล่าวสามารถทำให้หายได้จริงหรือไม่ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ